เดี๋ยวพาดูเดินดูบรรยากาศหน้างาน Nation Idol Nation ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปดูกันครับ ทางซ้ายจะเป็นซุ้มขายของนะครับ ของพวกของ หน้าคอนประมาณนั้นแหละ อุ้ย มันจะมีทางซ้ายนะครับของ ทางซ้ายเป็นของ Idoling นะครับ แล้วก็มีจิกิปาเลตพวก Idol Street แล้วก็ Super Girl นะครับ ของ SKE 48 ก็จะเยอะหน่อย แล้วก็มีโจชิริว มีนาย อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นว่าตอนนี้คนซาซาลงอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงพีคๆอย่างเมื่อกี้ครับมี member ของ Super Girl มาครับ ก็มีอามิต้า มีซาโอรินุ มีมิยารี่ แล้วก็ลุก มิเล่ครับ 4 คนที่มา คนก็จะมารอกันแออัดมาก ชนิดที่ว่าซุ้มของ SKE นั้นคนน้อยไปเลย ตอนนี้ 4:20 นาทีครับ อีก 10 นาทีประตูก็จะเปิดให้เข้าสนามแล้วนะครับ เริ่มงานตอน 5:30 ครับ
入場口が反対側の入り口となっておりますので、ご注意ください。じゃあ、グッズ売り場の脇を抜けていただきますと、入場口へとつながっておりますので、そちらからご移動をお願いいたします。アイドルネーションにご来場のお客様、入場口は反対側の入り口となっておりますので、ご注意ください。じゃあ、グッズ売り場の脇を抜けると入場口へとつながっております。ご入場される際はそちらからご移動ください。
คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอาครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวเข้าคอนก่อนครับ